I'm not afraid of losing what I've found. If all the fallen pieces hit the ground, I see it in your eyes, my lover and my bride. Our love's a steady tide. I'm not afraid of losing what I've found. If all the fallen pieces hit the ground, I see it in your eyes, my lover and my bride. Our love's a steady tide.
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพทนะคะ
ครับชื่อป๊อปครับผม
ครับผมชื่อไปครับ
ชื่อปางค่ะ
A story speaks and silences my doubt. The wind may blow, but he's built this house. Your voice so soft and strong, my husband all alone.
ตอนแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยอาศัยอยู่กับทางพ่อแม่ครับแล้วก็พอดีมีแผนที่จะขยายครอบครัวครับผมก็เลยมองหาบริษัทที่รับสร้างบ้านนะครับ
And I lay down everything, every part of me.
จากที่คุณป๊อปเขาแจ้งไว้นะครับมีแผนที่จะขยายครอบครัวสร้างบ้าน แต่ว่าเราก็พยายามหาข้อมูลนะครับเปรียบเทียบหลาย ๆ บริษัทนะครับจนมีเพื่อนมาแนะนำนะครับบริษัท ICON HOME ซึ่งทางเราก็มีแบบเพื่อนได้ออกแบบให้แล้วก็ได้ติดต่อทาง ICON HOME เพื่อที่จะประเมินราคาส่งแบบให้ แล้วก็เขาก็แนะนำดีครับก็เลยตัดสินใจที่จะสร้าง ICON HOME ครับผม
I've waited for a love that outlasts time.
ทางเรานะครับได้ออกแบบกับทางสถาปนิกนะครับที่ชื่อหัววุ้นสตูดิโอนะครับก็คือทางคุณแวนกับคุณหนูแหม่มเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องฟังก์ชันกันหลายรอบครับผมทางบ้านเนี้ยทั้งสองหลังครับฟังก์ชันก็คือ4ห้องนอน4ห้องน้ำครับ
แล้วก็มีครัวในครัวนอกครับครัวนอกเป็นครัวไทยที่แบบว่าสามารถทำอาหารแบบจัดเต็มได้เลยพอดีเขาเป็นเชฟแล้วก็แบบชอบทำอาหารเขาเลยแบบว่าออกแบบฟังก์ชันให้แบบใช้งานได้นะครับแล้วก็พูดถึงภายในบ้านเราครับก็มีฟังก์ชันภายนอกส่วนกลางนะครับก็คือเราสามารถจอดรถได้มากถึงเกือบ10คันนะครับซึ่งโรงจอดรถเนี่ยจริงๆจอดได้4คันแต่ว่าจากการใช้งานจริงๆมีเพื่อนมาก็จอดได้เป็น10คันเลยแล้วก็มีสถานที่ปลูกต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับชอบปลูกต้นไม้ที่บ้านอยู่แล้วได้มีเวลาใช้ร่วมกันก็คือรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทุกฟังก์ชันภายในบ้านก็ใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชันเลยตามที่ออกแบบนะครับ
ครับ
ก็ระหว่างการก่อสร้างนะคะ มันก็จะมีปัญหานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าคือทาง ICON HOME ก็คือจะเข้ามาแก้ปัญหาแบบเร็วทันใจดีมากค่ะ คุณภาพก็คือคุ้มราคาค่ะ ตรงปกไม่หลอกลวงเนาะอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบเสาเข็มคุณภาพงาน คุณภาพปูนทุกอย่างเนี้ยคือทางเราสี่คนอ่ะก็คือชอบเข้ามาดูไซต์งานตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกว่างานดีงานเนี้ยบตรงปกค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ทาง ICON HOME นะคะก็จะมีโฟร์แมนนะคะคอยติดต่อดูแลอยู่ตลอด แล้วก็ทางบุคลากรนะคะก็จะมีทีมงานที่เฉพาะทาง เช่น ทีมงานปูกระเบื้องทีมงานทาสีอะค่ะคือเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วก็ดูแลดีค่ะ ความรู้สึกหลังบ้านเสร็จก็คือ happy มากค่ะ ที่บ้านหรือไม่กระทั่งเพื่อนนะคะไปมาหาสู่กันก็คือมีแต่คนชมว่าบ้านสวยสวยมากปกติอะค่ะเป็นคนทำงานนอกบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้อะค่ะก็คือจะเลือกที่จะทำงานที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากอยู่บ้านอยากใช้ชีวิตในบ้านเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติจะออกไปหาเพื่อนแต่ทีเนี้ยก็คือให้เพื่อนมาหาที่บ้านดีกว่าเพราะว่าบ้านเราคือแบบพร้อมรับแขกทุกคนเลยค่ะ
มีพื้นที่มีที่จอดรถเพื่อนก็ชอบมาหาที่บ้านครับ
ใช่
ถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะครับผมว่าบ้านหลังนี้ที่สร้างนะครับก็คือคุ้มค่ามากๆนะครับตั้งแต่วันแรกที่สร้างนะครับลงเสาเข็มลงอะไรเงี้ยคือเขาใช้ของดีหมดคือสเปคตามแบบที่ออกแบบเลยถ้าพูดถึงความคุ้มค่าผมว่าคุ้มมากๆครับกับราคาที่จ่ายไปแล้วก็คุณภาพวัสดุทุกอย่างดีมากๆครับ
ก็อยากจะบอกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาผู้รับเหมาก่อสร้างมีแบบในมืออยู่แล้วครับก็อยากจะแนะนำให้ลองติดต่อ ICON HOME ดูครับผมทาง ICON HOME เนี่ยมีออฟฟิศจริงมีไซต์งานที่กำลังก่อสร้างอยู่หลายไซต์งานนะครับก็อยากจะลองให้ติดต่อบริษัทดูก่อนได้ครับ
ก็ถ้ามีแบบแล้วไงก็ลองแนะนำให้ไปติดต่อ ICON HOME ดูเพราะว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญนะครับสามารถแนะนำได้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนจบได้เลยนะครับ
การดูแล after service อะค่ะ สมมุติว่าบ้านนะคะมียาแนวเป็นรูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทาง ICON HOME เขาก็จะส่งช่างมา
จุดไหนมีปัญหาครับทาง ICON HOME ก็จะรีบส่งคนมาจัดการแก้ไข
อย่างเช่นตัวประตูอะค่ะล็อกไม่แน่นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะส่งแบบช่างประตูมาดูแลให้เลย
ก็อยากแนะนำ ICON HOME นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสร้างบ้านก็ยังไงลองติดต่อ ICON HOME ดูนะครับผม
And I lay down everything, every part of me, I'm yours. Oh, through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours.
Oh, and I lay down everything, every part of me, I'm yours. Through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours.